สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเด้อค่ะ สวัสดีโอปอพารวยเนาะค่ะ
ครับผม
ช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนะคะ
ครับ
โทรติดต่อสอบถามมาได้เนาะค่ะเนาะ ทางช่องเบิกทรัพย์นะคะ เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน เป็นจังไดเนาะเมื่อกี้ยินข่าวว่าสายด่วนแล้วก็จะมีเลขฝันโอปอเมื่อนี้ขอควบไปเลยเนาะเวลามีน้อยนะคะ
ครับเมื่อกี้ขอเกริ่น สักหน่อยนะคือเมื่อกี้มีคุณพ่อจากกรุงเทพนะฮะ ท่านทำงาน แต่ท่านเกษียณแล้วก็คือขอออกแต่ว่าท่านไม่ยอมบอกเนาะท่านบอกว่าท่านมีเลขลับมาเม็ดเดียวหางเดียว
โทรแบบ
ล่างอย่างเดียว
โอ้เขาเกษียณแล้ว
อืม เกษียณแล้วเกษียณแล้วครับ
เขาบอกเลขวงในเลย
โอ้ยวงในเลยยศใหญ่นะครับท่านก็เลยไม่ออก
เขาสงสารเราเนาะว่าซื้อหวยไม่ถูกสักที
สงสาร ใช่ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมที่บอกมานะฮะเดี๋ยว
ค่ะ แต่ว่า บอกไว้ก่อนว่าสิออกหรือบ่ออกนี่ทางช่องยังบ่รู้เนาะ
ไม่รู้เขาบอกมาอีกทีนึงนะฮะเป็นเลขลับวงในนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ
มันเป็นการคาดเดาเนาะ โทรมาเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้เนี่ยครับล่าสุดเมื่อกี้ก็เลยถามว่าคุณพ่อ
เออ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมเพื่อ FC จะได้ยินเสียงคุณพ่ออุ้ยไม่เอาไม่เอาเพราะว่าถ้าเอ่ย้ไปคุณพ่อนี่คือมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะ
โอ โอ้สาธุขอให้มาในเด้อโตใดแล้ว
อ่า ใช่ ฮะ
โตใดแล้วเพิ่นมาเม็ดเดียวหางเดียว
เม็ดเดียวหางเดียวคือ19
โอ้ที่เพิ่นมาเมื่อกี้นี่เนาะ
ครับผม
แต่ว่า อันนี้คือได้งวดแรกแต่เขาขอให้มา
งวดแรก เมื่อกี้นี่เพิ่งวางโทรศัพท์เสร็จประมาณสัก3 นาทีเนี่ยนะประมาณนี้นะฮะ
แต่ว่าก็แปลกอยู่เด้จังหวะว่าเบิกทรัพย์สิขอคลิปความฝันโอปอ
ครับ
บังเอิญว่าเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่
ใช่แล้วมัน ยังไงอ่ะ มันจังหวะมาพอดีนะครับ
จังหวะเลยเนาะ ยังไงก็ตั้งกล้องแล้วก็เลยเอา
เออ
เลขวงในไปเลย
จะขอเสียง จะขอเสียงท่านก็ท่านไม่ให้ได้ยินเสียงเอาท่านบอกเอาตัวเลขไปพูดเอาลูกว่าอย่างนี้นะฮะ
อืม และทีนี้ที่ว่า ฝันน่ากลัวจนไม่กล้าไปเอาเลขเชือกฝันแบบไหน
คือมันเหตุจังหวะ หลายหลายอย่างนะครับคือผมฝันนะครับฝันว่า
ค่ะ
ผีเนี่ยมาตามเชือก เชือกสามเส้นนะครับ
อืม
เชือกเส้นสีแดงเชือกเส้นสีเขียวเชือกเส้นสีขาวแต่ว่าเชือกเส้นสีขาวนี่มันจะมีสองเส้นนะ สีแดงกับสีเขียวนี่จะติดกัน ปรากฏว่า มึงเอาเชือกกูคืนมา
เขามาทวงเลย
เออ เอาเชือกกูคืนมา มาทวง
อื
ผมก็เอ้าอาจารย์นิคมลืมเชือกบนไว้บนรถหรือเปล่าว่าเวลาไปทำพิธีอะไรก็ช่างนะครับท่านจะเอาเชือกเนี่ยไว้หลังรถ
ม ค่ะ
อ่า ผมก็ฝันแบบนี้ ฝันแบบนี้เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้นะฮะก็เลยตื่นเช้ามาก็เลยไปดูหลังรถปรากฏว่ามีเชือกสีแดงพอดี
โอ้มีเชือกอยู่นี่
ไอ้ยา แล้ว
แต่ว่าจักสิแม่นเชือกหยัง
ไม่รู้แหละครับเห็นเชือกพอดีเลย
เออ ตรงกับฝันเลยอ่ะ
ตรงกับฝันพอดี ก็เลยว่าเอ้าอาจารย์นิคม ลืมเชือกไว้บนรถผมหรือเปล่านะครับก็เลยว่า อาจารย์นิคมก็เรียกผมนะเรียกภายใน เช้าวันนั้นแหละ โยมเมื่อไหร่จะมาเขาฝันเห็นเชือกกันทั้งวัดเลยว่างั้นนะแต่ว่าฝน้มันตกผมเลยไปไม่ได้นะครับผมก็เลย
โอ โอปอเลยยังไม่ได้ไปใจหนึ่งก็กลัวเพราะว่าเลขเชือกนี่อาถรรพ์นะ
ยังไม่ได้ไป โอ้ตามนะครับตาม
ไม่ใช่เขาอยากได้เชือกคืนเหรอ
ผมไม่รู้แล้วผมโยนทิ้งเลย
เขาให้หวยถูกหลายงวดแล้วอ่ะ
ผมกลัวนะผมเลยโยนทิ้งเนี่ย
โอ้
ข้างทางผมก็โยนทิ้งเลยผมไม่รู้ว่าเชือกอะไรคือเชือกอะไรไง
เออ เออ
แต่ก็มี FC เนี่ยขอจดก่อนอีกตัวหนึ่งลูก
อืม โอ้จะมีอีกเหรอ
ขอจดเลย FC คอมเมนต์มา
อืม
เชือก3เส้นก็30 4 โอปอนะฮะ
ใครว่า
FC
เรามี30ไหม
ไม่มีเพิ่งจะเติมเนี่ยครับ
เอ้าเกือบพลาดเลยนะนี่
เกือบพลาดเลยนะครับแต่ตัวเลขที่ผมชอบที่สุดก็คือว่า154
ทำไมถึง154
ไม่รู้อันนี้คือชอบเลยนะ
อืม
ถ้าชอบนี่คือจะชอบมากเลยนะ154 4554นี่เป็นอะไรที่แบบชอบ้เป็นการส่วนตัวนะครับ
โอ ค่ะ
ชอบมากนะครับผมส่วนเลขเชือกนี่
อืม
ที่ FC พ่อพ่อแม่แม่ท่านตีให้ก็คือ321กับ30ครับ
เออเขาเชือกสามเส้น
เชือก3เส้น
อืม
แล้วก็คนเสียท่านก็เลยตีให้30แล้วก็บางท่านก็บอก
เนาะ ก็คืออยู่
ตีให้321คุณแม่ที่อยู่ ต่างประเทศเนาะ รอบก่อนท่านเคยตีความฝันของเบิกทรัพย์เนาะ ที่ท่านเคยถูกงวดละ 300,000 400,000 น่ะท่านโทรกลับมาโอปอถ้าฝันแบบนี้นะลูกตีไปเลย321แล้วก็30ท่านตีให้อย่างนี้ผมก็เลยเอาตามที่ท่านว่า นะครับเชือก3เส้นนะครับเอาไว้ท้ายรถนะครับ
อื ม
นี่แหละท้าย4ประตูนี่แหละครับผม
อืม
นี่แหละคือเป็นที่มาที่ไป
แต่ว่าเอา30นี่ก็ยังไม่ออกนะ
ใช่30ท่านบอกว่า30นะ
ก็คืออยู่ด้วยเนาะ
ครับก็เลยอย่าพลาดห้ามพลาด
อืม อืมเอาวงกลมให้เพื่อนหน่อยขีดเส้นใต้ก็ได้ที่
ผมก็เลยว่าโทร ยังไม่ได้ทักหาอาจารย์นิคมเลยว่าอาจารย์ <laughs> ได้ลืมเชือกไว้หรือเปล่า แต่ที่รู้ๆผมโยนทิ้งแล้วผมกลัว
อืม
โหตามมาเลยเนาะ
เออไปจนเขาตามเนาะ
ตามมาบอกว่าเอาเชือกกูคืนมา
อ้าว FC กดไลค์กดแชร์หน่อยเนาะ
เอาเชือกคืนมายังไงฝันนะ
อืม
ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยนะครับฝัน
ไปเอาเลขจนผีตามอ่ะ
ไปเอาเลขจนผีตามครับดีครับ
อืม
เออเพิ่งเคยแบบสัมผัสอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ว่าตามมาถึงบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้อาจารย์ก็จะพาไปเอาตรงหลุมพอดีโอ้โหแต่ละที่แต่ละดอก
เออ ยังไม่ได้ไป
แล้วมันฝนตกมันเข้าในป่าช้ามันเข้าลำบาก
ยังไม่ได้ไปเลยเด้อในหลุมเนี่ย
อ่าใช่มันไปลำบากครับมันเข้าในป่าช้าไงมันลึกไงแล้วมันแฉะมันอะไรเนาะมันก็เลยไปลำบากครับก็เลยยังไม่ไปดีกว่า
เรากลัว เออ อืม อืม แต่ว่าแปลกนะวันนี้รู้สึกว่ามีแต่คนโทรมาบอกเลขลับ
อืม
ของโอปอได้หางเดียว
หางเดียวครับอันนี้คนละคนกับเซียนนั้นนะเซียนนั้นให้ 1441
เออ อืม
คนละคน อันนี้ล่างอย่างเดียวนะครับ19ท่านโทรมาบอกนี่มันตรงเนี่ยเบิกทรัพย์นะ
อืม
19
ก็แสดงว่าท่านก็มั่นใจเนาะ อีกอย่างเราก็กำลังจะสร้างพญานาคเนาะ
ใช่ใช่ครับก็เลย
เหลือองค์ย่าศรีปทุมมาใช่ไหม ที่เรา
ครับผม
ยังไม่ได้ขึ้น
อันนี้เป็นเลขลับนะครับที
อื่ม
คุณพ่อไม่ออกนามท่านส่งมาให้ผมท่านโทรมาบอกกับตัวเลยบอกว่าไม่ต้องไปซื้อหลายตัว ซื้อ19ตัวเดียวท่านว่าอย่างนี้นะ
เขาบอกอย่างนั้นเลย
19ตัวเดียว
ป๊า
ครับ
ด บ่ต้องเอาหลาย
เลขลับ พ่อถูกเป็นประจำท่านว่าอย่างนี้นะฮะ
อืม ไม่ใช่ท่านจะสงสารเราบ่ทีนี้
ท่านก็ดูติดตามเราตลอดนะ
แต่ก็ชอบอยู่นะ อืม
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อครับ
อืม
ให้มา19เนาะเลขของท่านนะครับผมก็มาพูดแทนให้เพราะว่าท่านไม่ออกช่องนะครับผม
อืม ค่ะ
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
เป็นแนวทางเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
แต่ว่าเลขฝันนี่ก็ สีคือๆเด้ ฝันผีมาตามเชือก แต่ว่านำปู่เพิ่นก็มี3เส้นอีหลีล่ะ
ไม่รู้นะ
วันนั้นน่ะ
แต่สีแดงไม่รู้แต่ผมโยนทิ้งไปแล้ว
เออ วันนั้นแกเอาพร้อมกัน3เส้นแต่สำหรับของแกที่เก็บไว้น่ะเยอะ
ครับ
ที่เผาทิ้งก็เยอะ คือให้แม่นแล้วเพิ่นก็เผาถิ่มซี้นะ จั่งใดจั่งมาทวงเชือกคืนทั้งๆที่เราบ่ทันได้ไปอยู่เนาะงวดนี้ แต่ว่างวดที่แล้วนั่นเราไปเพิ่นได้เชือกมาใหม่เนาะ
ครับ
งวดที่แล้วไม่เข้าใช่ไหม
ตัวที่แล้วไม่เข้าครับหลุด
เออ ที่เราได้มาใหม่กันน่ะยังคือไม่เข้า
ครับผม ก็ลองดูนะฮะ
ค่ะ เอาต้องขอบคุณโอปอ ขอบคุณสำหรับเลขลับหางเดียว ย้ำหน่อยค่ะ ตัวไหนนะคะ
เลขลับหางเดียวคือ19
ตัวเดียว
ตัวเดียวหาง